ค่ะ แล้วเราก็ว่าจะมาทำครัวจิ๋วนะคะ ที่เรามาแก่งเลิงจานแต่คือ มันเป็นยังไงครับ มึงก็ถ่ายนิ่งมากเลยนะ <laughs> คือมัน ค่ะ ก็คือเรามาตรงนี้นะคะ มาแก่งเพื่อที่จะมาทำอะไร
มาครัว
ครัวจิ๋วแต่คือ
จบ
คอนเทนต์นี้เราก็จะจบแค่นี้นะคะ
อี พีนี้ก็จะจบแค่นี้นะคะ เพจเหรอว่าแบบวันนี้ปิดอะไร
ไม่พิเศษ คือไม่รู้นั่นแหละ ก็คือคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้ว โอเค
เฟลเล็ก
เดี๋ยวเราก็จะไปหาของกิน
เราก็ไปปั่นจักรยานไง
เออ เดินชมวิว
ฮะ
เออ โอเคก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ไป
เออ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ใครปั่นคะ
หน่อยอ่ะ หาของกินกันนะคะ เพราะว่า
เราจะไปลุยของกินกันก่อน
ใช่เราเห็นอะไรนะ เห็นต็อกโบกีคือเราคิดว่ามมสจะไม่มีต็อกแล้วนะ
โอ๊ยเสียใจ
เพราะเห็นมีแต่หมาล่า
มีอยู่
มีเหรอ
มีมีอยู่
มึงบอกไว้เนาะ
เอ้า
มีอยู่ร้านมาม่าก็มี
มีเยอะ
นี่ไง นี่ไง
ค่ะ
นี่ไง นี่ไงร้านนี้
เรามากิน อยากกิน
ร้านนี้ ตอกร้านนี้
อยากกิน
กินตอกเนาะ แปม
กินตอนนี้เหรอ
มากินตอกอ่ะ หรือว่าจะไปปั่นจักรยานก่อนค่อยมากินเออไปปั่นจักรยานโอเค
ไปปั่นจักรยานก่อนค่อยมากิน
เดี๋ยวเราจะไปเอ็กซ์ไซส์ก่อนนะคะ เราก็จะมา สรุปนะคะ ก็คือเราจะไม่ปั่นจักรยานแล้วก็จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น เราจะเดิน <coughs> นะจ๊ะ
เราไปเดินฟรี
เดินไปไหนไม่ได้มันหมดไฟแล้วนะ
นี่นี่ มากับไม่เห็นหน้าใครทั้งสิ้นเลย
ใช่คลิปใช่โม
คอนเทนต์ คอนเทนต์แลนเขาหา
เออ
มีวันไหนที่
ไปซื้อของน่ารักน่ารัก
อี Mayron มอมไหมก็ไม่มีประเด็นอะ
มึงก็มาเจอวันกุมมอมหน่อย
วันไหน
มีอยู่นะคะ นี่นะคะ
อ๋อก่อนแต่งตัว
อีสัตว์ อีสัตว์
มันก็มอมอยู่
เออ
ตัดอีแปมก็อยู่หอกูตัว
เฮ้ยเราก็ไป เราก็ไปหาซื้ออะไรแล้วก็มากินดิ เราจะเดินไปทำไม
กูอยากกินต๊อกบกกีกูก็บอกแล้ว
เราไปเอางี้เราไปซื้อของแล้วเราก็จะมากินกันนะจ๊ะ
จะถ่ายรูป
เนี่ยค่ะ เรามากับ ซี อาร์ วี นะคะ อันยังฮะเซล ตอนนี้นะคะ เราจะมาสั่งต๊อกกินเลย ลองทำเสียงตอกเร็วก่อนจะได้กิน
อันนี้สี่สิบ ท
ทำไม่งั้นไม่ได้กินต๊อกต๊อกต๊อก
ถ้าอยากกินหมูเสียบไม้ปะกูอยากกินมาม่าเสียบ
ทำเยอะตอกเยอะทำทำเสียงตอก
ตอกตอกตอก
เสียงตอก
ตอกตอกตอก
แต่มึงตอกยังไงของมึงเนี่ย โอเลเดี๋ยวมาซื้อตอกกันนะคะ
อันนี้ตอกอันนั้น
นะคะ เราก็ได้น้ำมาแล้ว
คือมาไกลเพื่อกินน้ำ
เออ คือแถวมอไม่มีน้ำนะคะ เราก็เลยมาแกะ
ถูกเราติดแกรม
ก็คือ แพลนล่มหมด ก็คือที่แรกว่าจะมาอะไรนะ ทำอาหารก็ปิด
อ่าอ่า
จะมาดูพระอาทิตย์ตก มันฟ้าก็มืด
ก็มา อืม
คือนัดสี่โมง แต่ออกกี่โมง
มาถึง
ออกมากี่โมง เกือบหก
ออกมาหกโมง
คือสี่โมงกระเทยมากโอเค
มันอยู่ไหนกัน อืม
เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกินกันเลย นี่นะคะเราก็ได้ตอกมาแล้ว
พี่แป้งคนนี้มาเห็นเหรอ
นี่
อยากกินแบบนี้ละ
อันนี้ก็คือมาแกงเพื่อมากินตัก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 นี่นะครับ จ้าดัง
ไล่สดบันนี้นี่
กูจะออกอี Mayron มึงก็มานั่งกันกูอยู่นั่น
มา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 
แอ
อาหาร
น
อร่อยแบบยัง อร่อยมากยัง นี่
แป้งสุกปะเนาะ
ถูก นี่นะคะก็คือ feel feel แผนที่วางแผนทั้งหมดคือ
พังหมด
ล่ม
ล่ม
เลย
เพราะมันมีคนบิด
คนบิดคนนี้
อีนี่ ตึ้ง
ไม่ใช่กู
ไม่แปะหน้าอีใจดี
ปึ้ง
<laughs> คือกูอุตส่าห์แต่งตัวมาแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
กูก็อุตส่าห์แต่งตัวมา
เฮ้ยไหนเอาชาบูมากิน กูยังไม่กินเลย เอ้าเขาไม่มีช้อนเหรอวะ
อีนี่ตัวทำแผนล่มนะคะ มึงมาทำให้คลิปกูน่าสนใจเลยคลิปกูไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
ส่วนโลคาเว่ค่ะทุกคนวันที่ยี่สิบสาม
มันก็ส่วนวันนี้แต่อันนี้ก็คือ vlog วันนี้ อ๋อ วันนี้เราจะมารีวิวตักบกกีกันนะคะ
ไม่อยากกินแล้ว
เดี๋ยวลองชิมตักก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยไหม
ทำไมพิมพ์เร็ว
อร่อย ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็มาถ่ายรูปนี่เพื่อนถ่ายรูป ก็คือเหมือนว่าวันนี้ไม่ทำอะไรเลย ก็แค่กินแล้วก็ถ่ายรูป เพราะว่าปั่นจักรยานก็ไม่ได้ปั่นทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้ใน IG เราเลย แล้วก็ IG เพื่อนๆ อ่า เออ นั่นแหละค่ะ ก็จะไปเจอกันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่จะลงตัวไหนก็ไม่รู้หรอกไอ้สวยสวยสวย
เออแต่ว่าคลิปเนี้ยไม่รู้ว่าจะลงตอนไหน
เบอร์หมดเลย
โอเคนะคะ ก็มา feel feel เหมือนกินข้าวข้างนอกเฉยๆจริงๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปล่มๆวันนี้นะคะ
เนี่ยกูบอกแล้วพวกเราไม่เหมือนนักท่องเที่ยว
ก็คือเราวางแผนตั้งเป็นอาทิตย์ วางแผนล่วงหน้า ซื้อชุดล่วงหน้าทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าก็คือแผนล่มนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่ามีแค่กินแล้วก็ถ่ายรูป ปั่นจักรยานก็ไม่ได้ปั่นอะไรก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดอะไรอ่ะ
อะไรอะ
กด subscribe ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าทริปต่อไปจะไม่ล่มล่มคลิปต่อเอ้ยคลิปหน้าเราจะไปทำอะไร
เราจะไปทำ
เราจะไปทำอะไรคะคลิปหน้า
And the next plan we will go ที่ไหน
ส่วนว่าอะไรลูกเขาเวทเยอะ
สวนอะไรลูกเขาให้มาคะ
ไปทำอะไรกัน ไปพายเรือ โอเคก็
พายพายเลยยังไงนะ
โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
ก็ตลกไอ้